พระอภิธรรมปิฎกเล่มหนึ่ง ธรรมสังคณีปกรณ์หน้าที่265ข้อ757 757ธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์เป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมปยุตด้วยนิวรณ์ธรรมเหล่านั้นคือ เวทนาขันธ์และวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์ ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์เป็นไฉนธรรมเหล่าใดวิปยุตจากนิวรธรรมเหล่านั้นคือ เวทนาขันธ์และวิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากนิวรณ์758ธรรมเป็นนิวรณ์และเป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉน นิวรณ์เหล่านั้นนั่นเองชื่อว่าธรรมเป็นนิวรณ์และเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ ธรรมเป็นอารมณ์ของนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์เป็นไฉน ธรรมเหล่าใดเป็นอารมณ์ของนิวรณ์โดยนิวรณ์ธรรมเหล่านั้น เว้นนิวรณธรรมเหล่านั้นเสียคือกุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรม ประเภทที่ยังมีอาสวะที่เหลือซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรได้แก่ รูปขันธ์และวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์759ธรรมเป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์เป็นไฉน กามฉันทนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์ โดยอวิชชานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์ โดยกามฉันทนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอวิชชานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอัพยาปาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอวิชชานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอวิชชานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอุทธัจจนิวรณ์ กุกุจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอวิชชานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุต ด้วยนิวรณ์โดยกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดย อวิชชานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยวิจิกิจฉานิวรณ์ กามฉันทนิวรณ์เป็นนิวรณ์ และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอุทธัจจนิวรณ์ อุทธัจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยกามฉันทนิวรณ์ พยาปาทนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอุทธัจจนิวรณ์ อุทธัจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยพยาปาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอุทธัจจนิวรณ์ อุทธัจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยถีนมิทธนิวรณ์ กุกุจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอุทธัจจนิวรณ์ อุทธัจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดย อุทธัจจนิวรณ์ อุทธัจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยวิจิกิจฉานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอุทธัจจนิวรณ์ อุทธัจจนิวรณ์เป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์โดยอวิชชานิวรณ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์ ธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์เป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมปยุตด้วยนิวรณ์ธรรมเหล่านั้น เว้นนิวรณธรรมเหล่านั้นเสียคือ เวทนาขันธ์และวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านั้นชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์760ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์แต่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉน ธรรมเหล่าใดวิปยุตจากนิวรณธรรมเหล่านั้นคือกุศลธรรมอัพยากตธรรม ประเภทที่ยังมีอาสวะซึ่งเป็นกามาวจร รูปาวจรอรูปาวจรได้แก่ รูปขันธ์ละวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากนิวรณ์แต่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์และไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากนิวรณ์ และไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ นิวรณ์โคจกะจบ ปรามาสโคจกะ761ธรรมเป็นปรามาสะเป็นไฉน ทิฏฐิปรามาสะทิฏฐิปรามาสะเป็นไฉนความเห็นว่าโลกเที่ยงก็ดีว่าโลกไม่เที่ยงก็ดีว่าโลกมีที่สุดก็ดี ว่าโลกไม่มีที่สุดก็ดีว่าชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้นก็ดี ว่าชีพเป็นอื่นสรีระก็เป็นอื่นก็ดีว่าสัตว์ยังเป็นอยู่เบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ว่าสัตว์ไม่เป็นอยู่เบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ว่าสัตว์ยังเป็นอยู่ก็มีไม่เป็นอยู่ก็มีเบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ว่าสัตว์ยังเป็นอยู่ก็ไม่ใช่ไม่เป็นอยู่ก็ไม่ใช่เบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ทิฏฐิความเห็นไปข้างทิฏฐิ ป่าชัดคือทิฏฐิกันดารคือทิฏฐิ ความเห็นเป็นข้าศึกต่อมิจฉาทิฏฐิความผันแปรแห่งทิฏฐิ สัญญชน์คือทิฏฐิความยึดถือความยึดมั่นความตั้งมั่นความถือผิดทางชั่วทางผิดภาวะที่ผิด ลัทธิเป็นบ่อกเกิดแห่งความพินาศ การถือโดยวิปลาส มีลักษณะเช่นว่านี้อันใดนี้เรียกว่าทิฏฐิปรามาสะ มิจฉาทิฏฐิแม้ทุกอย่างจัดเป็นทิฏฐิปรามาสะ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นปรามาสะ ธรรมไม่เป็นปรามาสะเป็นไฉน เว้นปรามาสะธรรมเหล่านั้นเสียคือ กุศลธรรมอกุศลธรรม เว้นปรามาสธรรมที่เหลือเหล่านั้นเสีย กุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมที่เหลือซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรโลกุตระ คือเวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่เป็นปรามาสะ 762ธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน กุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมประเภทที่ยังมีอาสวะ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจร คือรูปขันธ์ละวิญญาณขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ763ธรรมสัมยุตด้วยปรามาสะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมยุตด้วยปรามาสะธรรมเหล่านั้นคือเวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมยุตด้วยปรามาสะ ธรรมวิปยุตจากปรามาสะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดวิปยุตจากปรามาสะธรรมเหล่านั้นคือเวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมวิปยุตจากปรามาสะ764ธรรมเป็นปรามาสะและอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน ปรามาสะนั้นนั่นแลชื่อว่าธรรมเป็นปรามาสะ และเป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะแต่ไม่เป็นปรามาสะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดเป็นอารมณ์ของปรามาสะโดยปรามาสธรรมเหล่านั้นเว้นปรามาสธรรมเหล่านั้นเสียคือ กุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรม ประเภทที่ยังมีอาสวะที่เหลือ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจร ได้แก่รูปขันธ์ละวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะแต่ไม่เป็นปรามาสะ765ธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดวิปยุตจากปรามาสะธรรมเหล่านั้นคือกุศลธรรมอกุศลธรรม อัพยากตธรรมประเภทที่ยังมีอาสวะ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรได้แก่ รูปขันธ์ละวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่ไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ปรามาสะโคชกะจบ มหันตราทุกกะ766ธรรมมีอารมณ์เป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์ ธรรมไม่มีอารมณ์เป็นไฉนรูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ ชื่อว่า ธรรมไม่มีอารมณ์767ธรรมเป็นจิตเป็นไฉน จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนธาตุ มโนวิญญาณธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นจิต ธรรมไม่เป็นจิตเป็นไฉนเวทนาขันธ์สังขารขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นจิต768ธรรมเป็นเจตสิกเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นเจตสิก ธรรมไม่เป็นเจตสิกเป็นไฉนรูป จิตรูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นเจตสิก769ธรรมสัมปยุตด้วยจิตเป็นไฉนเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมสัมปยุตด้วยจิต ธรรมวิปยุตจากจิตเป็นไฉน รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากจิต จิตจะกล่าวว่าสัมปยุตด้วยจิตก็ไม่ได้ว่าวิปยุตจากจิตก็ไม่ได้770ธรรมเจือกับจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเจือกับจิต ธรรมไม่เจือกับจิตเป็นไฉนรูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เจือกับจิต จิตจะกล่าวว่าเจือกับจิตก็ไม่ได้ว่าไม่เจือกับจิตก็ไม่ได้771ธรรมมีจิตเป็นสมุฏฐานเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์กายวิญญัตวจีวิญญัต หรือรูปแม้อื่นใดซึ่งเกิดแต่จิตมีจิตเป็นเหตุมีจิตเป็นสมุฏฐานมีอยู่ คือรูปายตนะสัททายตนะคันธายตนะ รสายตนะปุถะพายตนะอากาศธาตุอาโปธาตุ รูปละหูตารูปมุทุตารูปกัมมัญญตารูปอุปจยะรูปสันตติกวลิงกลาหาร สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีจิตเป็นสมุฏฐาน ธรรมไม่มีจิตเป็นสมุฏฐานเป็นไฉนจิตรูปที่เหลือและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่มีจิตเป็นสมุฏฐาน772ธรรมเกิดร่วมกับจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์กายวิญญัตวจีวิญญัต สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเกิดร่วมกับจิต ธรรมไม่เกิดร่วมกับจิตเป็นไฉน จิตรูปที่เหลือและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่เกิดร่วมกับจิต773ธรรมเกิดคล้อยตามจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์กายวิญญัตวจีวิญญัตสภาวธรรมเหล่านี้ ชื่อว่าธรรมเกิดคล้อยตามจิต ธรรมไม่เกิดคล้อยตามจิตเป็นไฉนรูปจิตที่เหลือ ธรรมไม่คล้อยตามจิตเป็นไฉนจิตรูปที่เหลือและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เกิดคล้อยตามจิต774ธรรมเจือกับจิตและมีจิตเป็นสมุฏฐานเป็นไฉนเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเจือกับจิตและมีจิตเป็นสมุฏฐาน ธรรมไม่เจือกับจิตและไม่มีจิตเป็นสมุฏฐานเป็นไฉน จิตรูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เจือกับจิตและไม่มีจิตเป็นสมุฏฐาน775ธรรมเจือกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานและเกิดร่วมกับจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ ชื่อว่าธรรมเจือกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานและเกิดร่วมกับจิต ธรรมไม่เจือกับจิตไม่มีจิตเป็นสมุฏฐานและไม่เกิดร่วมกับจิตเป็นไฉน จิตรูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เจือกับจิต ไม่มีจิตเป็นสมุฏฐานและไม่เกิดร่วมกับจิต776ธรรมเจือกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานและเกิดคล้อยตามจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเจือกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานและเกิดคล้อยตามจิต ธรรมไม่เจือกับจิตไม่มีจิตเป็นสมุฏฐานและไม่เกิดคล้อยตามจิตเป็นไฉน จิตรูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เจือกับจิตไม่มีจิตเป็นสมุฏฐานและไม่เกิดคล้อยตามจิต777ธรรมเป็นภายในเป็นไฉน จักขายตนะละมนายตนะสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นภายใน ธรรมเป็นภายนอกเป็นไฉน รูปายตนะละธรรมายตนะสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นภายนอก778ธรรมอาศัยมหาภูต ธรรมอาศัยมหาภูตรูปเกิดเป็นไฉน จักขายตนะละกวลิงกลาหารสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมอาศัยมหาภูตรูปเกิด ธรรมไม่อาศัยมหาภูตรูปเกิดเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มหาภูตรูปสี่และอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่อาศัยมหาภูตรูปเกิด779ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิเข้ายึดครองเป็นไฉน วิบากแห่งกุศลธรรมและอกุศลธรรมประเภทที่ยังมีอาสวะ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรคือ เวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์และรูปที่กรรมแต่งขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิเข้ายึดครอง กรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิไม่เข้ายึดครองเป็นไฉน กุศลกรรมและอกุศล กุศลธรรมและอกุศลธรรมประเภทที่ยังมีอาสวะ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรคือเวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์ ธรรมที่เป็นกิริยาไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลไม่ใช่กรรมวิบาก รูปที่กรรมไม่ได้แต่งขึ้นมรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิไม่เข้ายึดครอง มหันตรทุกขจบอุปาทาโคจกะ อุปาทานโคจกะ780ธรรมเป็นอุปาทานเป็นไฉน อุปาทานสี่คือกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน781บรรดาอุปาทานสี่นั้นกามุปาทานเป็นไฉน ความพอใจคือความใคร่ความกำหนัดคือความใคร่ ความเพลิดเพลินคือความเพลิดเพลินคือความใคร่ตัณหาคือความใคร่ เสน่หาคือความใคร่ความเร่าร้อนคือความใคร่ ความสยบคือความใคร่ความหมกมุ่นคือความใคร่ในกามทั้งหลายอันใด นี้ชื่อว่ากามุปาทาน 782 ทิฏฐุปาทานเป็นไฉน ความเห็นว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผลการบูชาไม่มีผล การบวงสรวงไม่มีผลผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มีโลกอื่นไม่มีมารดาไม่มีบิดาไม่มีสัตว์ผู้ที่จุติและอุบัติไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่มีในโลกสมณพราหมณ์ที่กระทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ได้ไม่มีในโลกดังนี้ ทิฏฐิความเห็นไปข้างทิฏฐิป่าชัดคือทิฏฐิกันดารคือทิฏฐิความเห็นเป็นข้าศึกต่อสัมมาทิฏฐิ ความผันแปรแห่งทิฏฐิสัญญาคือทิฏฐิความยึดถือความยึดมั่นความตั้งมั่นความถือผิด ทางชั่วทางผิดภาวะที่ผิดและที่เป็นบ่อเกิดแห่งความพินาศ การถือโดยวิปลาสมีลักษณะเช่นว่านี้อันใดนี้เรียกว่าทิฏฐุปาทาน เว้นศีลัพพตุปรามาสและอัตตวาทุปาทานเสียมิจฉาทิฏฐิแม้ทุกอย่างจัดเป็นทิฏฐุปาทาน783ศีลพัตุปาทานเป็นไฉน ความเห็นว่าความบริสุทธิ์ย่อมมีได้ด้วยศีลด้วยพรต ด้วยศีลพรตของสมณพราหมณ์ในภายนอกแต่ศาสนานี้ดังนี้ ทิฏฐิความเห็นไปข้างทิฏฐิป่าชัดคือทิฏฐิกันดารคือทิฏฐิ ความเห็นเป็นข้าศึกต่อสัมมาทิฏฐิความผันแปรแห่งทิฏฐิสัญญาคือทิฏฐิความยึดถือความยึดมั่นความตั้งมั่นความถือผิดทางชั่วทางผิดภาวะที่ผิด ลัทธิเป็นบ่อเกิดแห่งความพินาศ การถือโดยวิปลาสมีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่าศีลปตุปาทาน784อัตตวทุปาทานเป็นไฉน ปุถุชนในโลกนี้ผู้ไร้การศึกษาไม่ได้เห็น พระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ได้ฝึกฝนในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ได้เห็นสัตบุรุษทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ฝึกฝนในธรรมของสัตบุรุษย่อมเห็นรูปเป็นตนหรือเห็นตนมีรูป เห็นรูปในตนเห็นตนในรูปย่อมเห็นเวทนาเป็นตนหรือเห็นตนมีเวทนาเห็นเวทนาในตน เห็นตนในเวทนาย่อมเห็นสัญญาเป็นตนหรือเห็นตนมีสัญญาเห็นสัญญาในตน เห็นตนในสัญญา ย่อมเห็นสังขารเป็นตนหรือเห็นตนมีสังขารเห็นสังขารในตนเห็นตนในสังขาร ย่อมเห็นวิญญาณเป็นตนหรือเห็นตนมีสังขารเห็นวิญญาณในตนเห็นตนในวิญญาณ ทิฏฐิความเห็นไปข้างทิฏฐิป่าชัดคือทิฏฐิ กันดารคือทิฏฐิความเห็นเป็นข้าศึกต่อสัมมาทิฏฐิความผันแปรแห่งทิฏฐิ สัญญาคือทิฏฐิความยึดถือความยึดมั่นความตั้งมั่นความถือผิดทางชั่วทางผิดภาวะที่ผิด ลัทธิเป็นบ่อเกิดแห่งความพินาศการถือโดยวิปลาสมีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่าอัตตวาทุปาทาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอุปาทาน785ธรรมไม่เป็นอุปาทานเป็นไฉน เว้นอุปาทานธรรมเหล่านั้นเสียกุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมที่เหลือ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรโลกุตระคือเวทนาละวิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมดและสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นอุปาทาน786ธรรมเป็นอุปาทานของ ธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน กุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมประเภทที่ยังมีอาสวะ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรคือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทาน ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน787ธรรมสัมยุตด้วยอุปาทานเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมยุตด้วยอุปาทานธรรมเหล่านั้นคือเวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมยุตด้วยอุปาทาน ธรรมวิปยุตจากอุปาทานเป็นไฉนธรรมเหล่าใดวิปยุตจากอุปาทานธรรมเหล่านั้นคือเวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์ รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากอุปาทาน788ธรรมเป็นอุปาทานและเป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน อุปาทานเหล่านั้นนั่นแลชื่อว่าธรรมเป็นอุปาทานและเป็นอารมณ์ของอุปาทาน ธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทานแต่ไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดเป็นอารมณ์ของอุปาทานโดยอุปาทานธรรมเหล่านั้นเว้นอุปาทานเหล่านั้นเสียคือ กุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมประเภทที่ยังมีอาสวะที่เหลือ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรได้แก่รูปขันธ์ละ วิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทานแต่ไม่เป็นอุปาทาน789ธรรมเป็นอารมณ์และสัมยุตด้วยอุปาทานเป็นไฉน ทิฏฐุปาทานและอุปาทานและสัมยุตด้วยอุปาทานโดยกามุปาทาน กามุปาทานเป็นอุปาทานและสัมยุตด้วยอุปาทานโดยทิฏฐุปาทาน ศีลปตุปาทานเป็นอุปาทานและสัมยุตด้วยอุปาทานโดยกามุปาทาน กามุปาทานเป็นอุปาทานและสัมยุตด้วยอุปาทานโดยศีลปตุปาทาน อัตตวาทุปาทานเป็นอุปาทานและสัมยุตด้วยอุปาทานโดยกามุปาทาน กามุปาทานเป็นอุปาทานและสัมยุตด้วยอุปาทานโดย อัตตวาทุปาทาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอุปาทานและสัมยุตด้วยอุปาทาน ธรรมสัมยุตด้วยอุปาทานแต่ไม่เป็นอุปาทานเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมยุตด้วยอุปาทานธรรมเหล่านั้นเว้นอุปาทานธรรมเหล่านั้นเสียคือ เวทนาขันธ์ละวิญญาณขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมสัมยุตด้วยอุปาทานแต่ไม่เป็นอุปาทาน790ธรรมวิปยุตจากอุปาทาน แต่เป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉนธรรมเหล่าใดวิปยุตจากอุปาทานธรรมเหล่านั้น คือกุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมประเภทที่ยังมีอาสวะ ซึ่งเป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรได้แก่ รูปขันธ์ละวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากอุปาทานแต่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน ธรรมวิปยุตจากอุปาทานและไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากอุปาทาน และไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน อุปาทานโคจกะจบ